พบกับช่อง
ชิชาเชว่าชวนเที่ยว
CHICHA CHEVA Family ชวนกินนะคะ
เที่ยวไม่ใช่
เรา
อ่า
กิน
นะคะ
โอเค
วันนี้นะคะเราจะมาเที่ยวโรงแรม โรงแรมอะไรคะ
โรงแรม
แรม
เดี๋ยวค่อยบอกทีหลังนะคะ
เดี๋ยวค่อยบอกนะคะ
โอเชียน หัวหินค่ะ
โรงแรมโอเชียนหัวหิน
เที่ยหัวหินค่ะ
ไปดูกันเลย
อันนี้นะคะเราจะทัวร์ห้องพักของเรากันเลยค่ะ
ค่ะ
ก่อนแรกนะคะ เปิดประตูมาก็จะมีโซฟานะคะนี่ค่ะนุ่มมากเลย
และเราก็จะมาถึงกับที่นอนเจ๊หนึ่งเนื้อนะคะ
นี่ค่ะที่นอนนะคะ ที่นอนก็เป็นเตียงคู่นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีโทรศัพท์นะคะนี่ค่ะ
ใช่ ทำไม
โทรศัพท์ค่ะ
เออเฮ้ย
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถังแล้วก็โคมไฟค่ะ
นี่มันอะไรนี่ มันอะไรนี่ มันอะไร
แล้วก็ ตรงนี้นะคะไฮไลท์นะคะ
นี่ มันอะไร คืออะไรคะทุกคน
กลิ่นหอมค่ะ
อันนี้นะคะคือไฮไลท์นะคะของเรานะคะสำหรับผู้หญิงที่ชอบแบบมองกระจกนะคะ นี่ค่ะ กระจกกระจกแบบสูงๆนะคะ
อร่อยพอดีไอ้
แล้วก็มีนะคะต่อไปก็จะมีตรงนี้นะคะเป็นพวกทำกาแฟนะคะแล้วก็ตู้เสื้อผ้าค่ะ
เป็น กาแฟ กาแฟกาแฟค่ะกาแฟกาแฟ
นี่ค่ะ ตู้เสื้อผ้าก็จะมีนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นที่วางของนะคะนี่ค่ะ ที่วางของนะคะ แล้วก็จะมีลิ้นชักพวกช้อนชงกาแฟอะไรประมาณนี้นะคะ
ผมน้องๆกันโดนนะ
สำหรับคนที่ชอบชงกาแฟแล้วก็มีตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นนะคะ แล้วก็.